ขอความนอบน้อมแด่ท่านผู้พ้นแล้วจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ขอความนอบน้อมแด่วิมุตติธรรม ธรรมอันเป็นเครื่องหลุดพ้น สัพพทานัง ธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาโปรดติดตามรับฟังคำสั่งสอนของ พระเดชพระคุณหลวงปู่เทพโลกอุดร ดังต่อไปนี้ ว่าวลอยสูงขึ้นฟ้าได้ด้วยลมพัดพาเท่านั้นก็หาไม่ หากแต่ตัวว่าวเองก็ต้องไม่หนักต้องเบา ต้องพลิ้วลู่ลมด้วย จึงจะลอยสูงขึ้นได้ เปรียบดังผู้ใฝ่ธรรม หมายให้ธรรมหรือพลังศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตาม มาช่วยตนให้พ้นทุกภัย ให้จำเริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น แต่ทว่าตนเองนั้นยังติดพัน มั่นยึดหนักหน่วง ดวงจิตยังขุ่นข้องหมองมัวอยู่มิรู้ ว่างวาย บ้างก็ใจร้อนรน จะให้สมปรารถนาว่องไวตามใจตน เช่นนี้เจ้ากรรมนายเวรก็ยังจะเหนี่ยวรั้งทรมานเจ้าตัวไว้อยู่อย่างนั้น ไม่ให้พ้นทุกข์พ้นเวรกรรมไปได้ง่ายๆทั้งนี้เพื่อจะให้บทเรียน สรุปบทเรียนให้เป็น ให้ถูกต้องตามสัมมา ต่อเมื่อใดสรุปบทเรียนได้ ยอมรับผลกรรมด้วยใจบริสุทธิ์ ปราศจากเงื่อนไข ใจโปร่งโล่งเบา ไม่ร้อนรน เมื่อนั้นทุกเข็ญทั้งหลายจึงจักผ่อนปรน คลี่คลายไปตามลำดับ ซึ่งก็ต้องมีขันติโสรจะความสงบเสงี่ยมเจียมตน ในการดำรงชีวิตอยู่ด้วยการรับใช้กรรมเก่า และสร้างบุญใหม่ ระงับสิ้นเชิงในการสร้างบาปเวรใหม่ๆขึ้นมา ต้องยอมรับผลกรรมเก่าด้วยใจที่ซื่อตรง จะผ่อนใช้ก็ให้รู้ว่าต้องมีดอกเบี้ย ซึ่งลางทีเจ้ากรรมนายเวรก็ตั้งเงื่อนไขไว้เท่านั้นเท่านี้ แต่ทว่าเมื่อท่านซาบซึ้งถึงความสัตย์ซื่อของเรา ท่านก็ลดดอกลดต้นให้ หรือยกหนี้ให้เป็นอโหสิกรรมให้เราเลยก็มี ความละอายแก่ใจ เกรงกลัวต่อบาปความอดทนอดกลั้นเป็นปราการสำคัญในการสกัดกั้นการก่อบาปใหม่ๆขึ้นมา หลายคนหวังให้เจ้ากรรมนายเวรไม่จองเวรตน แต่ตนเองกลับไม่สังวรระวัง ก่อเวรใหม่ๆขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ผลบาปเวรเก่าก็ไม่ยอมรับใช้อย่างซื่อตรง บิดเบี่ยง เลี่ยงหลบ เช่นนี้เจ้ากรรมนายเวร และระเบียบวิถีกฎแห่งกรรมก็ยิ่งจะผูกจิตวิญญาณเราให้ติดแน่นยิ่งขึ้น ถอดถอนออกได้ยากขึ้นในการข้างหน้า นะโมพุทธายะ โลกุตตโรจะมหาเถโร เมตตาลาโภนะโสมิยะ อรหังพุทโธ ด้วยธรรม พร และเมตตา อัปปมัญญาพรหมวิหารแด่ลูกหลานทุกคน นะลูกหลานเอ้ย